วันนี้ดีเจมีตัวเลขฮะศูนย์ถึงเก้านะฮะลองลองลองมาทายกันดูที่ว่าคุณชอบตัวเลขตัวใดที่ชอบมากที่สุดมันบ่งบอกถึงนิสัยตัวตนของคุณได้แม่นเลยทีเดียวแต่ว่าแม่นไม่แม่นต้องมาลองดูกันนะลองนึกไว้ในใจว่าระหว่างหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้าเลือกตัวเลขที่คุณชอบที่สุดมาครับเริ่มจากใครที่ชอบแล้วก็เลือกหมายเลขศูนย์นะ ชอบเลขศูนย์นะลักษณะนิสัยคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งนะไม่ชอบการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มครับทำอะไรมักจะทำด้วยตัวคนเดียวและก็มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคุณมีนิสัยที่ชอบท้าทายนะเป็นคนที่ไม่กลัวครับกล้าคิดกล้าทำนะถึงไหนถึงการเป็นคนเจ้าอารมณ์ในระดับหนึ่งพูดจาตรงไปตรงมาไม่ชอบพูดจาอ้อมค้อมนะครับแม้ว่าลักษณะนิสัยภายนอกของคุณเนี่ยจะเป็นเช่นนี้ก็ตามแต่ว่าภายใต้จิตใจของคุณแล้วคุณเป็นคนดีคนหนึ่งเชียวแหละครับ <coughs> หมายเลขหนึ่งครับ ลักษณะนิสัยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับมีคุณธรรมแล้วก็เมตตาธรรมนะจิตใจดีเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครับชอบช่วยเหลือผู้อื่นเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องมีปฏิภาณไหวพริบอันยอดเยี่ยมนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ต้องการเป็นบุคคลแถวหน้าและก็ปรารถนาการยอมรับนับถือจากผู้คนรอบข้างครับแต่บ่อยครั้งที่คุณพลาดจังหวะดีๆไปในชีวิตเพราะว่าเกิดอาการลังเลกล้ากล้ากลัวๆและก็ไม่ชอบเสี่ยงนะครับคนที่ชอบหมายเลขสองฮะลักษณะนิสัยเนี่ยคุณเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลกิริยามารยาทเรียบร้อยมีความประนีประนอมสูงรักสันติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ปากตรงกับใจคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็มีอุดมการณ์รักเพื่อนฝูงรักครอบครัวนะฮะและก็รักบ้านมีจิตใจละเอียดอ่อนมีพรสวรรค์นะฮะแล้วก็ชั้นเชิงในงานศิลปะทุกรูปแบบนะแต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยที่คุณหูเบาเชื่อคนง่ายรู้ไม่รู้จักแยกแยะผิดถูกนะจึงมักเดือดร้อนแล้วก็เสียชื่อเสียงเพราะว่าตกเป็นเหยื่อของผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆครับคนที่ชอบหมายเลขสามฮะลักษณะนิสัยเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมีความประนีประนอมสูงปรับตัวเก่งนะช่างเอาอกเอาใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคนใกล้ชิดร่ำรวยรอยยิ้มแล้วก็อารมณ์ขันมองโลกในแง่ดีไม่มีพิษภัยอะไรกับใครนะฮะปรารถนา ให้ทุกๆคนนะ ในชีวิตแต่ความสงบสุขนะเป็นคนที่ไม่ชอบย่ำอยู่กับที่ฮะจึงขนขวายศึกษาหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวอยู่เสมอนะแต่ว่าบ่อยครั้งที่คุณโลเลแปรปรวนเนี่ยมีจุดหมายในชีวิตไม่แน่นอนมักเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมและก็คนใกล้ชิดนะครับสำหรับคนที่ชอบหมายเลขสี่ครับลักษณะนิสัยเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวครับพูดน้อยชอบทำอะไรเงียบๆคนเดียวโดดเดี่ยว และก็รักอิสระนะเป็นคนฉลาดคิดและก็ฉลาดทำครับช่างเลือกชอบการวางแผนล่วงหน้านะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือว่า ความคิดที่แปลกพิสดารเพียงใดนะแต่ว่าบ่อยครั้งครับคุณก็เป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้ายนะฮะและก็เผลอทำอะไรไปโดยไม่ได้ยั้งคิดนะฮะแต่อย่างดีที่เป็นคนโกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วครับคุณชอบทดลองชอบความแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำแบบใครดังนั้นไม่ดังนั้นใครบางคนที่มากับเรื่องเซอร์ไพรส์จะสร้างความประทับใจให้คุณเสมอครับคนที่ชอบหมายเลขห้านะครับ ลักษณะนิสัยเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วครับกระตือรือร้นนะฮะแล้วก็ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่นะเสาะแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ อยู่ร่ำไปร่าเริงแจ่มใสนะไม่เคร่งเครียดมองทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายครับหากตั้งใจแล้วก็ลงมือทำเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับรอบคอบแล้วก็ถี่ถ้วนครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะไม่ประมาทหรือว่า ถือว่าถือหลักปลอดภัยไว้ก่อนนะแต่ว่าบ่อยครั้งคุณเป็นคนที่ชอบสัญญาหรือว่ารับปากใครต่อใครไว้ก่อนทั้งที่ไม่รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่านะเมื่อทำไม่ได้ทั้งที่ ได้พยายามแล้วจึงทำให้คุณเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่น่าไว้ใจนะคุณชอบเดินทางไกลครับไม่ชอบผจญภัยไม่ชอบสถานที่แคบๆนะและก็ไม่ชอบคนใจแคบนะคุณจึงชอบความรักที่เรียบง่ายไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายสับสนในขณะเดียวกันก็อิสระเสรีมีความเชื่อมั่นในกันและกันนะครับคนที่ชอบหมายเลขหกครับลักษณะนิสัยเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะกริยามารยาทนุ่มนวลอ่อนช้อยพูดจาไพเราะนะฮะมักมีอุดมการณ์และก็ทัศนคติส่วนตัวไม่เหมือนใครนะฮะและพร้อมที่จะโดดเดี่ยวตามลำพังเพื่อความฝันของตัวเองนะมีเหตุผลแล้วก็เป็นคนช่างคิดครับแต่ว่าบ่อยครั้งครับคุณมักทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลนะและก็ใช้อารมณ์มากกว่าหลักการนะครับ ข้อสำหรับคนที่ชอบหมายเลขเจ็ดนะครับลักษณะนิสัยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนครับพูดน้อยพูดจริงไม่ชอบการคุยโม้โอ้อวดหรือว่าการยกตนข่มท่านนะสติปัญญาดีมีความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาและก็อาชีพนะรู้จักตัวเองมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยตรงไหนนะแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นคนที่ดูแลและก็รักษาสุขภาพของตัวเองได้ดีมาโดยตลอดนะครับคนที่ชอบหมายเลขแปดครับลักษณะนิสัยเป็นคนที่ใช้ เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะตรงไปตรงมาครับกล้าในสิ่งที่ควรกล้าแล้วก็เป็นคนที่กล้าทำก็กล้ารับครับหนักแน่นแล้วก็อดทนเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงนะสุขุมแล้วก็เยือกเย็นรอบคอบพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการดำเนินชีวิตนะครับแต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยคุณรักงานมากกว่าสุขภาพหรือว่าคนรักนะคุณชอบความหรูหราแล้วก็ความสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็คุณเชื่อเสมอว่าจะเชื่อตลอดไปว่าในโลกนี้ไม่มีของดีราคาถูกครับความรักของคุณก็คือการลงทุนชนิดหนึ่งครับและคนที่ชอบหมายเลขเก้าครับลักษณะนิสัยเป็นคนหัวโบราณครับเคร่งครัดต่อกฎเกณฑ์และก็ปณีนิสัยซื่อสัตย์แล้วก็มีความยุติธรรม ประจำใจนะดื้อรั้นนะมุ่งมั่นแล้วก็มีความฝันเป็นของตัวเองนะอดทนนะอดทนแล้วก็ทนทานต่อทุกสถานการณ์ทะเยอทะยานนะเป็นระยะ ตามจังหวะแรงขวัญและกำลังใจเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังกับการดำเนินชีวิตเมื่อพลาดแล้วก็ผิดมักไม่ยอมให้อภัยตัวเองชอบมองโลกในแง่ร้ายแต่ไม่คิดร้ายกับใครครับและนี่ก็คือ ทายนิสัยของคนที่ชอบหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้านะลองดูซิว่ามันตรงกับที่คุณเลือกไว้ไหมครับ